โอเค ข้อต่อไปเลยมา ข้อ 14 The student จุด into the pond วิตายฉันลืมขอโทษ เอาข้อ 13 ก่อน The police woman ตายแล้วบอกอายุมากเลยเนี่ยการพฤติกรรมแบบนี้ The police woman นะลูกหนาทำไมอะลูกวายข้อ 14 ง่าย มันทดสอบนักเรียนเรื่อง word order ลูก การเรียงประโยค เรียงประโยคนี่เรียนมาแบบตั้งแต่อนุบาลมีน้อยอะเนาะ แต่ละขอตบยุงสักตัวอ่ะมาดู subject verb ใช่ไหมแล้วก็ object ถูกไหมใช่ป่ะ เออ แค่นี้แหละ มันจะมีส่วนขยงส่วนขยายอะไรก็แล้วแต่ของมันถูกป่ะ อ่ะ ทีนี้กรรมเนี่ยไอ object เนี่ยนะมันมีมากกว่า 1 ตัวถูกป่ะ มันมี do กับ io do ก็คืออะไร direct object กรรมตรง กรรมตรง แล้วก็กรรมรองคืออะไรอะลูก ก็คือ indirect object io นะลูกนะ io ย่อมาจาก I indi แล้วก็ rect แล้วก็ object นะลูกนะ object object โอเค ลองยกตัวอย่างดู อ่ะ ลองยกตัวอย่างดู เช่น บอกว่าอะไร นิชคุณ เขียนอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นิชคุณ bought me a bunch of roses ละกัน อ่ะ นิชคุณซื้ออะไรลูก a bunch of roses ดอกกุหลาบหนึ่งกำให้กับใครโอ้ยบีมีซื้อดอกกุหลาบให้ฉันหนึ่งกำอ่ะ เขียนได้อีกแบบ นิชคุณ bought อะไรลูก bought a bunch of roses for me เห็นปะอะไรเป็นกรรมตรงสำหรับตัวอย่างที่หนึ่งลูก a bunch of roses นี่เห็นไหม a bunch of roses ตรงนี้เป็นกรรมตรง ส่วนกรรมรองคือ me ใช่ไหมเห็นป่ะ มันเขียนได้สองแบบนะลูกนะ ถ้าหากว่าลูกต้องการที่จะเอากรรมอะไรลูก กรรมรอ กรรมรองไว้ขึ้นคือวางไว้ข้างหน้ากรรมตรงเนี่ยนะนี่ไงในกรณีที่เป็น me ใช่ไหมกรรมรองคือกรรมที่ได้รับผลของการกระทำนั้น โอเคไหมก็คืออย่างข้อนี้นี่ฉันเนี่ยเป็นกรรมรอง เพราะได้รับผลของการซื้อดอกกุหลาบของนิชคุณ ถูกไหมลูกกรรมตรงคือดอกกุหลาบ ถูกไหมลูก ดอกกุหลาบ ซึ่งดอกกุหลาบถูกนิชคุณจับต้องโดยตรง ถูกไหมเหมือนกัน ข้อนี้เหมือนกัน นิชคุณ bought a bunch of roses for me คือเอากรรมรองไปไว้ตรงไหน เอาไปวางไว้ข้างหลังกรรมตรง โดยที่มี preposition for หรือ to คั่น แต่ในข้อนี้เป็น for โอเคไหมอ่ะ ลองดูนะลูกนะ อ่ะ police woman นะ ตำรวจสตรีท่านนี้เนี่ยนะ ได้ทำไมอ่ะลูก มันต้องตามด้วย verb ก่อนว่าไหมgave gave gave อ่ะดู สามข้อ gave a lecture กรรมตรงป่ะกรรมตรง กรรมตรง lecture ก็คือบรรยาย ให้การบรรยาย on เรื่อง road safety เรื่องอะไรลูก เรื่องความปลอดภัยในการใช้ถนน ให้กับใครลูก the children ครูบอกแล้วถ้าหากว่าอะไรกรรมตรงวางไว้หน้ากรรมรอง กรรมรองที่นี้ก็คือกรรมตรงในที่นี้ก็คืออะไรลูก lecture lecture เรื่องถนนถูกไหมเรื่องความปลอดภัยของถนนถูกไหมถูกไหมลูก อ่ะทำเป็นตัวสีแดงปึ๊บ ถูกไหมลูกกรรมรองคือ the children ถูกไหมครับ อืมฮึอ่ะขีดได้ไว้ ถ้าหากว่า เอากรรมรองเอากรรมตรงมาวางไว้ข้างหน้ากรรมรอง บอกแล้วว่าต้องมีอะไรคั่น ต้องมี to คั่น ใช่ไหม to the children ถูกป่ะ มันถึงจะถูก อ่ะ ต่อไปลูก ข้ออะไรอ่ะ ข้อ4เหรอ Gave the children a lecture on road safety อ่ะ ลองเอาข้อ 2 มาทำดิ Gave a lecture on road safety to the children ใช่ป่ะ มันก็ต้องกลายเป็นอะไรแต่ gave อะไรลูก gave อะไรฮะ gave the อะไรลูก the children เอากรรมตรงขึ้น เอากรรมรองขึ้นก่อน gave the children แล้วก็ไม่ต้องมี prepo ขั้นเลย เอากรรมตรงมาเลย a lecture on road safety ถึงจะถูก ถูกไหมอ่ะ the children ทำเป็นตัวสีเขียวA lecture on road safety ทำเป็นตัวสีแดงซะ เพราะว่ามันเป็นกรรมตรง โอเคยัง ดังนั้นมันจึงเข้ากับข้อไหนอะลูก ข้อไหน gave ข้อ4ป่ะ the children a lecture on road safety เลิศข้อ4มาวันนี้ตอบเร็วมากเลยนะตอบเร็วมากเลยเด็กน้อย อ่ะ ต่อไปลูกข้อ14 ข้อ14นะจ๊ะ ข้อ14เขาว่าอะไร The student จุด into the pond pond คืออะไร pond คือห้วยหนองคลองบึง sat down and cried for hours ง่ายเวอร์ ง่ายเวอร์ อะไรก็ไม่รู้นะ มันตกลงไปแน่เลยเนาะในห้วยหนองคลองบึงเนี่ยเนาะ แล้วมันก็ sat down แล้วมันก็มานั่ง แล้วก็ทำไมร้องไห้ ใครนั่งแล้วร้องไห้เธอว่า the student ถูกไหมอ่ะทีนี้เรามาดูทรัพยากรที่ทางคณาจารย์ออกข้อสอบเขาให้เรามา มี keyword อยู่คำเดียวเท่านั้น คือคำว่า workbook ถูกไหม workbook คือหนังสือแบบฝึกหัด และก็มี verb มาให้อีกตัวหนึ่งคือ fell fall fell fallen แปลว่า ตกหล่นร่วงหล่นถูกไหมเออ ทีนี้ workbook เนี่ยแปลว่าหนังสือแบบฝึกหัด มันน่าจะเป็นของของใครลูกครูเธอว่า ของไอ้เจ้าเด็กนักเรียนคนนี้เนาะเออ เราเรียนมาตั้งแต่แรก ๆว่าอะไรลูก การเชื่อมประโยคด้วยการใช้ adjective clause ถูกป่ะ เออ มันมีกี่แบบ มันมีกี่แบบ มันมี สามแบบใหญ่ๆ who whom who whom which ใช่ป่ะหนึ่งแล้วก็อันที่สองคือ that แล้วก็ whose ซึ่งแสดงความเป็นเจ้าของ เมื่อแสดงความเป็นเจ้าของต้องใช้สูตรนี้ลูกเรียน whose บวกอะไร บวกคำนามก่อน คำนามที่เรากำลังจะแสดงความจำนงเป็นเจ้าของนะ whose บวกคำนาม ใช่ป่ะ แล้วค่อยบวก verb แค่นั้นเอง เจอยังไปเจอแล้วข้อ 3ตันไม่น่าโลบางบอกเธอเร็วเลย Whose workbook had fallen into the pond ซึ่งก็คือลองแปล นักเรียนผู้ซึ่งหนังสือแบบฝึกหัดของใคร ของเขา had fallen อันนี้เป็นอดีตถูกป่ะ อดีตคืออดีตของอดีต มันตกลงไปก่อนที่จะมันอีเด็กคนนี้มันจะมานั่งร้องไห้ถูกไหมมันก็ต้องเป็นอดีต had fallen ตกลงไป into ในห้วยหนองคลองบึงนั้น ใช่ป่ะ นักเรียนคนที่หนังสือแบบฝึกหัดตกลงไปในคลองเนี่ยนะ ในหนองน้ำเนี่ยนะกำลังทำไมอยู่ sat down นั่งอยู่แล้วก็ทำไม cry ร้องไห้มาเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้ว ดังนั้นต้องตอบข้อ 3 ถูกต้อง ข้อ 15 ยังเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ จริงๆไม่ใหญ่อะสอนไปเลยอะมันเป็นเรื่อง inversion จริงๆ แล้วไอ้พวกม.6 ที่เรียนอังกฤษสื่อสารกับครูเนี่ยมันกำลังจะเรียนหลังจากเขาชนไก่แล้ว กลับมาจากเขาชนไก่จะไม่รู้เลยว่าสภาพจะเป็นยังไง แต่ฉันเชื่อว่า พอกลับจากเขาชนไก่แล้ว พวกเธอจะไม่เรียนกันเลย จะนั่งเมาส์กันเรื่องประสบการณ์ ที่ได้มาจากค่ายเขาชนไก่ฉันว่า นี่ 15เนี่ยนะ ห้อง 12 ห้อง 10เนี่ยนะ จะต้องเคยชินอย่างมาก เพราะว่าพวกลูกเนี่ยนะ เรียนกับครูมาตั้งแต่สมัยที่พวกลูกเนี่ยนะ ยังเท้าเท่าฝาหอยเรียนมาตอนม.4 อ่ะ เรื่อง if clause น่ะจำได้ปะมันมีกี่ type Type ที่ 1 2 3เออเลิศอ่ะ มาดู type ที่ 1 ฟอร์มมันว่าอะไร type ที่ 2 ฟอร์มมันว่าอะไรอ่ะเรามาดูนะ 1 2 แล้วนี่ก็ 3 นะลูกนะ ที่ครูให้ท่องแหมเคาะเป็นจังหวะเลยอ่ะ If he comes I will go ใช่ป่ะ เออ type ที่ 2อะลูก If he came นะลูกนะ I would go 3 ลูก If he had come ได้ I would have gone โอเคเลิศนี่ลูกดูเวลานี่นะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาดูที่ if clause ก่อนเห็นป่ะ ถ้าเป็น type ที่ 1 ตรงนี้มันจะเติม s มันจะเป็น present simple ถูกไหมลูก มันจะเป็น present simple ใช่ไหมเออ มันจะเป็น present simple และตรงนี้มันก็จะเป็น future simple ธรรมดา ใช่ไหมอ่ะสีฟ้า เห็นเปล่าเออ อ่ะ แต่ถ้าเป็น type ที่ 2 มันจะเป็นอดีตมากขึ้น ก็คือจาก present จากปัจจุบันกลายเป็นอดีตเลยทันที เห็นไหมเออ will พอมาเจอกับอดีตมันก็กลายเป็น would ไงลูกรัก ถูกเปล่าอุ๊ยตายอือฮะอ่ะ ต่อไป came เป็นอดีตใช่ป่ะ ครูบอกแล้วอดีต ก็เกิดก่อนอดีตถูกไหมเออ สิ่งที่เกิดก่อนอดีต มันคืออดีต had บวก verb 3นะ had come เห็นไหมอุ้ยตายสีแดงสิทำไมทรยศฉัน had come นะ และ would บอกแล้วไง พอเป็นอดีตปุ๊บ ก็ต้องเป็น have บวก verb 3ใช่ไหมเออ ก็ will แต่ had เนี่ยมันมาเจอ would เนี่ย มันโดนตบ มันโดนตบเลยกลายร่างกลายเป็น verb ช่องหนึ่งเหมือนเดิม มันตามหลัง would เพราะว่า e would มันแรงกว่า อ่ะ มาดูนะลูกน้ำก็กลายเป็น would have gone ไปเลย ทีนี้ เรียนแบบนี้มันเด็กๆ เพราะว่าทำไม เรียนมาตอนสมัยอยู่ตึก10อ่ะ โอ้ตอนนี้เราอยู่ตึก9แล้ว <laughs> คนเขาไม่รู้คนนึกว่าเราเรียนแล้วยิ่งถอยหลังลงคลองไม่ใช่นะ ตึก9มันเป็นตึกสำหรับม.6 โดยเฉพาะเธอ นี่ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ inversion มันเป็นเรื่องของ inversion inversion คือการสลับที่ระหว่างประธานและกริยาช่วย ใน clause นั้น โอเคมาอ่ะถ้าเป็น type ที่ 1 โครงสร้างมันจะเป็นอย่างนี้ลูก should he come เอ๊ะมี s มาไม่มีแล้วเพราะว่า come โดน should ตบตายไปใช่ไหมเออ s กระเด็นไปเลย โดนตบ s กระเด็นหายไปไหนก็ไม่รู้ และข้างหลังก็เหมือนเดิม I will go เห็นเปล่าเออ ต่อไปถ้าเป็น type ที่ 2 ง่ายมาก ไม่ว่ามันจะเป็นเอกพจน์พหูพจน์นะประธานนะ มันใช้ were ตลอดเลยลูกรัก were แล้วก็ตามด้วยประธาน were he แล้วค่อย to were he to come แล้วก็ I would go โอเคนะ อันนี้คือ inversion ของ if clause type ที่ 2 ต่อไปจะเป็น if clause จะเป็น inversion ของ if clause type ที่ 3 if clause type ที่ 3 นะจ๊ะ ง่ายเวอร์ เอา had ขึ้นเลยลูกรัก had แล้วตามด้วยประธาน had he come เห็นป่ะ แล้วก็ I would have gone ไปเลย เนี่ย อ่ะ had โอเคไหม ต้องเป็นสีแดงสิ ไม่เอาเนาะ ต้องเอาสีให้มันแตกต่างกันสักนิดนึง อ่ะ สีเขียว มองไม่เห็นอีก were he แล้วนี้ก็เป็น to นะลูกนะ โอเคเนาะ ต่อไป should แล้วก็ come ตรงนี้ เสร็จยัง ง่ายจะตายเลยอ่ะ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลย อ่ะดู เอาใหม่ Should he come? Were he to come? Had he come? ดังนั้น อนุญาตให้ดูโพยได้ข้างล่างเนี้ยอ่ะ เอาอะไรดี <laughs> ตอบไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเรายังไม่ได้ดูตรง main clause ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า main clause นะลูก เขาจะเรียกตรงนี้ว่า if clause ข้างหน้าหลังข้างหน้าคอมมาเนี่ยนะลูกนะจะตั้งแต่ if จนถึงคอมมาเนี่ยเขาจะเรียกว่า if clause แต่ถ้าตรงเนี้ยตั้งแต่หลังคอมมามาจนถึงจุด full stop เนี่ยเขาจะเรียกว่า main clause โอเคนะจ๊ะอ่าละมาดูซิตรง main clause มันเป็น would have บวก verb 3 ลูก ดังนั้นต้องเป็น type ที่เท่าไหร่ type ที่ 3อาหาอันที่มันขึ้นต้นด้วย had สิได้หาเจอเร็วมากเลย ข้อ 1 เลย Had the mechanic tested my car ถ้าหากว่า ถ้าเป็นแบบที่ 1 นี้มันเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นไปได้ เป็นไปได้ ใช่ไหมเป็นไปได้ในปัจจุบันใช่ไหมแต่ถ้าแบบที่ 2 เป็นไปไม่ได้ในปัจจุบัน เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ในปัจจุบัน แต่ถ้าแบบที่ 3 เป็นไปไม่ได้ในอดีต เป็นไปไม่ได้ในอดีต ก็คือว่าถ้าหากว่าช่างเนี่ยนะ มันซ่อมมันทดสอบรถฉันก่อนเนี่ยนะ อุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้นหรอก แต่ความจริงแล้ว ไม่ได้ทดสอบรถ เข้าใจเปล่า โอเค อ่ะ จบที่คลิป 15 ข้อ 15 นี้แหละ